อย่าเดินนายกเด้อ ครับอันนี้เป็น นายกพาไหว้ศาลพระพรหมเด้อพี่น้องเด้อ มือเปิด นายกเป็นเปิดแถลงนโยบายมื้อนี้ครับพี่น้องวันที่ เจ็ดครับมีไหว้ เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ พนักงานอบตครับก็พากันมา
นานกันเว้ามันเป็นหน้าเป็นตาคือสิ
กำลังจัดเตรียม สำหรับกับเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมทั้งอบตเก้าหมู่บ้านครับ เครื่องไหว้กับหมากไม้พวงมาลัย นายกรอ จุดธูป จุดจุดเทียน
ของหวานไปทางนั้นเนาะ
นี่กับศาลพระพรหมของ ประจำอบตครับพี่น้อง
พระพรหมพระพรหม
พระพรหมครับพระพรหม
เดี๋ยวนะจะพามา แกก็หาพี่แอนไปกิน
โอ้ลงอ่ะ จะดอกเนี่ย เปิดเบิ่งเงินกับร้าน
พ่อค้ามันจะละ พี่นมไปจะละ อาจารย์ท่านรอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรต่างๆเดี๋ยว
พวงมาลัยให้
คล้องอันอันนี้ก่อนยกยกขึ้นคล้องหลายตอน ขวดหล่นเดี๋ยว เตรียมก่อน
เอารถละ
อันนี้สีแก อันนี้สีแก
ลืมไปสิบหกเรื่องเลย
เป็นไรบ้าง
ดีครับคุณ
ไม้นี่สีสีมุม
เดี๋ยวตัวอะไรจะใส่ของ
จ้ะ
ไป
ว่ามันหาสิบเด้อ
เอาให้เอาไปแบ่งกันไหม
จุดเดียวกันฝุ่นมันหลายเลย สิบหกครับ สิบหกครับทำ
ก็ดีกำบาทเดียวนะ กำบาทเดียว วันครูก็จะเดือดสิบหกมือคืนมือคืน เอา บ่มีแล้วล่ะ สิบจุดหรือเปล่า เบิดแล้ว รอก่อนบ่ ไม่ต่างก็อยู่แล้วสิบหกสิบเจ็ด กำคือเดียวได้บ่ได้นำนะกำคือเดียว
ยังยัง
ก่อนก่อน
วางวาง
พอเลยของที่บ่ได้นำ
เรียนคนละสอง
ตั้งใจนะคุณครูตั้งใจ
วันนี้สองดอก
หัว
แล้วต่อมาก็เป็นจำนวนคน
เออน้องจะได้ลูกแกะ เอาอยู่ปะ
ดอก เรียงเก้าต้น
มาสิคิดลอยนวล
เรียนเก้า
เขียนเลย
เอาผู้ละทีก็ได้ดอกของ
อืม
รอเอาเอามาใส่อันนี้
อ๋อ
ตั้งเครื่อง
สองดอก
เรื่องดีเลย แสดง เทวดาฟ้าดิน เขียนไปจุด เขียนเขียนจุดตัวแทนก็ได้เราต้องจุดเบอร์สิบ
ผลไม้เท่าไหร่ไม่รู้นะ ผลไม้
ดับ บัง
ดับ
ดับ
<laughs>
โรงเรียนปิดเหรอ เร็ว
กลัวเทียนไหม้หัวสิ
ธูปเนี่ยสิไหม้หัวบ่แม่นเทียนดอก ธูปสิจุ่มหัวกัน จุดแต่ธูปปลายก่อนเทียนเนี่ยจุดแทนแล้วจุดอยู่ที่แล้ว
เราจุดแทนแล้ว
ว่างอันไหนแม่ครู
จุดแต่ธูป
เป็นการจุดธูปเด้อพี่น้องเด้อ เอาก่อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นพิธีไหว้ศาลพระพรหมเด้อพี่น้องเด้อ
นะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมปรเมสะนะมัส สการัม ยาวบ่
ยาวครับ
โอมปรเม
โอมปรเม
สนมัส
ส
สการัม
สการัง
องการะ
องการะ
นิสวะ
นิสวะ
เอาไหมนิสวลัง
นิสวรัง
พรหมเลสยัม
โอมสยาม
ภูปัสสวะ
อุปัสสวะ
วิษณุ
วิษณุ
วยทานะ
วยทานะ
โมโทติรูปัม
โอติรูปัม
พระมา
ปรมา
ยิกยานัง
วิญญาณัง
ยะไวยยลา
ยะวยรา
ธมุรัม
ธมุรัง
สัทธา
สัทธา
นันตละ
นันตระ
วิมุสตินัน
วิมุสตินัน
นมัสเต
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 จะ อะกาลัง
จะอะการัง
โอวะจะ
โอจะ
เอตามา
เอตามา
ตารยัต
ตารยะ
ตะมันตรามา
อันตรมา
กัตถนา
ปัจจนา
รัมรา จะสารวะ
จัตสรวะ
ปฏิตัม
ปฏิตัง
สัมโพ
สัมโพ
ทัพโพโล
โคโร
ทิวาทิยม
ทิวาทิยัง
มะยัมปะตัมยะ
อริยะ
หลักอธิษฐานเอา เอาคำแปลเนาะ
จะเข้าตาแต่โดน
อธิษฐานเอา ครับ
อยากแค่ฟันไป
ตัวข้างล่างนี่ครับ
วน วน
บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศไหว้ศาลพระพรหม
ใส่ใส่ทุกที่
มีคู่
ถวาย
นี่มานี่
ไปก็
ใช่ครับ จึงหยิบไว้นั่นมีพวก
มามา
อ๋อ
หืมบ่เอาแล้ว เออจุดแล้วก็แล้ว
มาวางเลย
จุดแต่ธูปก็พอแล้ว หยุดจุดแล้วละเทียน
เอาเอาเลยนี่อธิษฐานเอา
ตรงนี้ก็ได้
เอาเอาให้ดม
แล้วแล้วครับนั่นแล้วแล้ว ลืมโฮมทานบัด บรรยากาศหลังจากไหว้พระพรหมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ ไปสายพาชม ภาพ ที่ทำการที่ว่าการ องค์การบริหารส่วนตำบลครับพี่น้อง เป็นป้ายของภาพ พระบรมฉายาลักษณ์ครับ นะครับ ฉายาลักษณ์ครับพี่น้อง สองพระองค์ ที่ทำการครับ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล ด่านศรีสุขครับพี่น้อง ที่ทำการอบตนะครับนะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้อง เป็นสายมาชมบรรยากาศอีกภายใน ที่ทำการครับ อันนี้ก็สร้างมากอะโอ้ร่วมยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะพี่น้องที่ทำการตัวนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นห้องประชุมครับพี่น้อง อบตบ่ใหญ่ครับพี่น้องมี เก้าหมู่บ้านครับอบตบ้านพ่อใหญ่สายตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากไหว้ศาลพระพรหมเรียบร้อยก็ เข้ามาก็ มารอคำ นายกเป็นที่แถลงนโยบายครับพี่น้อง วันนี้เพิ่นแถลงนโยบายคือแนะนำ ทีมงาน บริหารนะครับพี่น้อง นี่ครับบรมฉายาลักษณ์ครับพี่น้องต้อง นี่ก็ พระประธานครับพี่น้อง สาระครับพยาสายไม่ยังดอกครับเด้อเอาสาระ เอ่อสิ่งดีๆมื้อนี้ มาไหว้ศาลพระพรหมก่อนทำงานนะพี่น้องเนาะเจ้าหน้าที่บริหารเพิ่นก็ เป็นนายกเพิ่นก็พาไหว้ศาลพระพรหม ไหว้เจ้าไหว้ศาลครับ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ไหว้ศาลแล้วก็เพิ่นก็สิแถลงนโยบาย ครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมอย่าลืมบักกระดิ่งบักกระโลงพญาสายได้นะครับเด้อมื้อนี้พญาสายมาประชุม เอ่อฟังนโยบายของนายกเพิ่นแถลงนโยบายครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ